ติดตรงสีแดงลูกเออติดตรงไม้สีแดง ตรง นั่นนะเออ
เอายัง
ติดเลยนั่นแหละ เข้าไป
สวัสดีค่ะ
ชุติมาโสดาพัฒน์
ชุติมาโสดาพัฒน์ มิสแกรนด์แพร่เว
เอาใหม่
ตอนนี้จะเป็นรองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแล
ต้องรอง อันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์
นด์
ครั้งแรกเลยอะค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
เอาใหม่
อะไรนะคะ
ให้ซ้อมให้ซ้อม
อามชุติมารอง
รองอันดับ รองอันดับ 5
รองอันดับ 5
ครั้งแรกเลยค่ะตื่นเต้น
โอเค
อ่ะ
ชุติมาโสดาพัก รองอันดับ
อันดับ
5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 ค่ะ
เป็นไงบ้างมีมงกับเขาแล้ว
เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็รู้สึกว่ามันพอดีเป๊ะกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช
ครับผม
่
ทำผมมารับมงเลยเหรอ
ก็ ทำให้มันสูงด้วยค่ะ ใช่มันก็หลายอย่าง
เป็นไงบ้างกับตำแหน่งโอ้ยวันนี้คว้าไปกี่ตำแหน่ง
วันนี้ฟาดไปสามรางวัลใหญ่เป็นยัง
3 รางวัลใหญ่
ดีใจดีใจดีใจมากๆที่สุดหนูร้องไห้หนักมากวันเนี้ย
ไงบ้างความรู้สึก อืม
คือแบบอุ้ยเราแบบทำได้เราทำได้เราชนะใจตัวเองค่ะ
อืม
ซึ่งทำให้เรา เป็นเครื่องการันตีว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครและผู้หญิงถึงแม้ว่าคุณจะเป็น
เออ
คุณถ้าคุณมีความมั่นใจไม่ว่าคุณจะรูปลักษณ์ยังไงก็ตาม ขอแค่คุณมั่นใจก็พอค่ะคุณสวยทุกคนมีความสวยแตกต่างกัน
คือเรา
ภูมิใจไหมเราได้เป็น
เหมาะ
บอสชอย
วัดช้อยด้วย
คนแรกด้วย
ดีใจมากดีใจมากๆเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้คิดว่าแบบจะเข้าเลยด้วยซ้ำ
อามลูก
ใช่ค่ะ
ในหัวไม่คิดเลยเหรอว่าตัวเองจะเข้ารอบสักนิด
ก็คิด
เออ
มั่นใจใช่ไหม
คือก็ มีความคิดอยู่ก็แบบว่าเราอ่ะก็หวังเพราะว่าเรามาตรงเนี้ยเรามาทำตามความฝันด้วยซึ่งเราจะกลับไปมือเปล่าเลยก็มันก็ไม่ได้เราก็อยากมีอะไรติดไม้ติดมือไป แล้วเราก็ได้เข้าบอสชอยใช่ไหมคะก็ดีใจมากๆค่ะ
ถือว่าเราก้ามข้ามดราม่าต่างๆในชีวิต
ใช่ใช่ถือว่าเราก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วแหละว่า ไม่ได้เกี่ยวเลยกับคำดราม่าหรืออะไรต่างๆขอแค่คุณมีความสุขแล้วก็ happy ในทุกอย่างก็จะออกมาดี
แต่อังก็เป็นคนหนึ่งที่โดนดราม่าตั้งแต่วันรถทูเลยตั้งแต่มงลงจังหวัดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
ก้าวข้ามยังไงบ้าง
ก้าวข้ามยังไงใช่ไหมคะคือหนูเป็นคนที่ มีคนด่าเยอะมากดราม่าเนี่ยจะหลายๆเรื่องตลอดจนเราอ่ะไม่รู้เลยว่าเฮ้ย สรุปคือเราแบบเราต้องทำแบบไหน
อืม
จนไม่มีความสุขเหมือนที่หนูเคยให้สัมภาษณ์ว่าเกือบจะเป็นดราม่าเกือบจะเป็นซึมเศร้า พอเราคิดมากๆแบบกังวลทุกอย่างกับคำบูลลี่ต่างๆคือทำแบบนี้คนนี้ไม่ชอบทำแบบนี้คนนี้ไม่ชอบเฮ้ยแล้วเราก็มาคิดวนๆกับตัวเองว่าเราจะทำยังไงต่อถ้าเรากลัวแล้วเราหนีเราจะกลายเป็นคนที่หนีตลอด
อืม
เราก็เลยเอาตัวเองออกมาแล้วก็มาเวทีนี้ค่ะมาลดทูเวทีนี้ทำให้เรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาก
กำลังใจของอามาจากไหนคะ
มาจากแม่แม่
อืม
มาจากแม่แม่เลยแม่แม่แบบสวย
อืม
หนูก็มีกำลังใจแหละคือถามว่าฉีดไหมก็ด้วย
ก็ฉีดด้วย
อืม
มันก็ด้วยแต่เราเองเราก็ เราก็ต้อง ตกใจอ่ะ
อืม
ยังไงอ่ะ
อ่ะต่อลูก
อ่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องตั้ง
ซึ่งเราเองก็ต้องมีความพึงพอใจแล้วก็มั่นใจในตัวเองด้วย
เราก็ต้อง ความมั่นใจ เออ
และเราจะทำทุกอย่างออกมาดีมากๆใช่ค่ะทัศนคติสำคัญที่สุดค่ะว่าคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงทัศนคติสำคัญที่สุด
เออ เหนื่อยไหมกับกว่าจะได้มงนี้มา
เหนื่อยไหมใช่ไหมคะ หนูคิดว่าเหนื่อยแต่มันคุ้มค่าค่ะคุ้มค่ากับมงคุ้มค่ากับ ทุกอย่างเพราะว่าเรามาตรงนี้เรารู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยว่ามันเหนื่อยแต่เราอยากเหนื่อย เราอยากอยู่ตรงนี้แล้วเราก็อยากเหนื่อยเราพร้อมเราอยากเหนื่อย
ว่าเราพร้อมตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
เส้นทางฝันของเรามันคุ้มไหมลูก
เส้นทางฝันคุ้มค่ามากๆค่ะถ้าไม่เลือกที่จะเดินมาก็ไม่รู้เลยว่าเราจะทำได้ไหม
เสียใจไหมคะกับไม่ได้จับมือกับพี่กชเบลเพราะว่าก่อนตั้งแต่มงจังหวัดเขาบอกว่าอยากจับมือกับพี่กชเบล
อยากจับมือกับพี่กชเบล
ไม่เสียใจค่ะ
เออ
อืม
ไม่เสียใจเพราะว่าเราจับมือกันตลอดอยู่แล้ว
เออ
ใช่เราก็ได้เห็นแล้วแหละว่าพี่ๆเขามีศักยภาพ
อืม
ซึ่งเราเองอ่ะขอแค่ได้มาเดินตรงเนี้ยมันคือฝันของเราแล้วอะค่ะ
เออ
ใช่ยิ่งเราได้มงด้วยมันก็ตอบโจทย์ไปอีก
เห็นตอนพี่เบลได้มงหนูร้องไห้กับเขาด้วย
คือหนูอ่ะมันมีความรู้สึกที่มันเป็นวันนี้แล้วที่เป็นวัน final แล้วก็มันบวกกับอะไรหลายๆอย่างทั้งอุปสรรคไหนจะเหตุการณ์เมื่อวานนี้แล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าหุย ทุกอย่างมันแบบกว่าจะมาเป็นวันนี้กว่าจะมีเวทีนี้คือไม่ใช่ว่าแค่เราตั้งใจซ้อมไม่ใช่ว่าแค่เราเหนื่อยพี่ๆทีมงานทุกคนเหนื่อย ทุกคนเหนื่อยพี่ๆนักข่าวเหนื่อย บอสเหนื่อยมันเหนื่อยกันทุกคนแม่ๆช่างหน้าช่างผมทุกคนเหนื่อยหมดแต่ทุกคนก็มีสปิริตดีมากๆแล้วเราตื้นตันใจ
ในวันที่หนูมีมงการันตีความสวยความแบบว่ามั่นใจของตัวเองแล้วมันเป็นยังไงบ้างมัน
มันรู้สึกยังไงฟูขนาดไหน
กล้ามันพูดได้เต็มปากไหมว่าเอ้ย เราสวยนะเว้ย
เออ
มันก็พูดได้เต็มปากเลย
เออ เออ
ที่มงการันตี
ว่าฉันได้เข้าทีมแล้วหนูได้เข้าทีมแล้วนะคะแม
เออ
ต
่
อบโจทย์การเป็นอิงฟ้าสอง
ตอบโจทย์ค่ะเพราะว่าเราก็จะได้ใกล้พี่อิงฟ้ามากขึ้นค่ะ
เออ
การันตี
การันตีค่ะแล้วก็จะได้ อย่างนี้ตลอด
เออดูดิ
เห็นว่าตอนนี้งานรอเราเยอะมาก
คือตอนนี้งานมีมาเรื่อยๆติดต่อมาเรื่อยๆแต่ยังไม่สามารถที่จะรับได้หลังจากนี้น้องอามรับงานแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นหรือว่าอะไรต่างๆติดต่องานได้นะคะหนูยังรับงานร้องเพลงเหมือนเดิมนะคะ
อืม
ติดต่อที่
มิสแกรนด์
มิสแกรนด์ได้เลยค่ะ
และอีกรางวัล
เออ
อย่าง
หนึ่ง
แล้วไปเกาหลี
ซิงเกิลต่างๆก็จะต้องแต่งให้กับทางองค์กรไหมคะทาง
อันนี้ต้องคุยกันหลังบ้านเพราะว่าหนูคิดว่าเยอะมาก
อ่า
คิดแบบวางไว้เยอะมากว่าจะเอาอะไรยังไง
เออ
ซึ่งมันต้องอยู่ที่ energy ด้วยค่ะมันต้องตามอารมณ์อย่างที่หนูบอกว่า ถ้า feel มันได้มันก็แต่งได้เลยเพลงเหมือนเพลงนี้เส้นทางฝันที่หนูแต่งก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่ก่อนจะเข้ากองแล้วเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเข้ากองแล้วเรา จะทำยังไงดีนะคือมันมี story เราจะทำยังไงดีเราอยากแต่งเพลงที่มันเป็นตัวของเรา แล้วก็บวกกับถ้าเราเข้ากองอ่ะเราจะเงียบไหมเราไม่ได้มีเพลงปล่อย ก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นฉันแต่งเพลงก่อนดีกว่า เพื่อที่ว่าถ้าเราไปอยู่ในกองแล้วก็วันที่ final ของ Grand Voice เราจะร้องเพลงนี้บนเวที
เออ
แล้วเพื่อนๆในกองก็ร้องได้ทุกคนเลย
ร้องได้ร้องได้ค่ะเพื่อนๆในกองร้องได้คือเพลงนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นเพลงเหมาะสำหรับทุกคน
อืม
เพราะหนูแต่งจากชีวิตของทุกๆคน มันก็เลยเข้าถึง
เห็นว่าจะมีงานที่เกาหลีคอนเสิร์ตที่เกาหลีใช่
ใช่ใช่
รับไปแล้วใช่ไหม
อะไรนะคะ
รับไปแล้วใช่ไหมลูก
รับไว้แล้วใช่ไหมคอนเสิร์ตที่เกาหลี
ใช่
ไปเกาหลีรอบนี้จะ
คอนเสิร์ตที่เกาหลีอ๋อคอนเสิร์ตที่เกาหลีที่ว่าไปงานวอลเลย์บอลทีมชาติไทยกับเกาหลีใช่ไหมคะติดต่อมาตั้งแต่
เออ เออ นานแล้ว
ก่อนที่หนูจะใช่
แต่จะต้องไป
แล้วเราก็คิดว่าถ้าไปแล้วเราจะ ยังไง
ไม่ซ้ำรอย
ยังไงแล้วมันจะมีเหมือนเดิมไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งเรา เป็นงานที่เขาเรียกว่าระดั
ระดับ
อินเตอร์
บชาติ
อืม
เราภูมิใจมากๆไม่ใช่แค่น้องอาร์มคนเดียวมีหลายคนมากๆที่ไปร้องในงานนี้
เออ
ใช่ค่ะก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้
อย่างงานที่ อย่างงานที่รับไว้ก่อนหน้านี้มันจะมีปัญหากับทางองค์กรหลังจากนี้ไหมคะน้องอาร์ม
คือเราได้เคลียร์ตั้งแต่ก่อนรถทูค่ะงานทุกงานเนี่ยมันเป็นการวางแผนมาหลายหลายอย่างด้วยคือถ้าเกิดว่าเข้ากองอะไรเงี้ยมันก็รับงานไม่ได้แล้วเราก็วางแผนว่า ถ้าหลังโมงอะไรเงี้ยเราจะมีงานไหมอะไรเงี้ย
ขอนะคะ
ใกล้แล้วแม่ใกล้แล้ว
ถ่ายรูป official แล้วค่ะ
โอเค
ค่ะ
อ่ะแล้วรางวัลหนึ่งที่ได้ขวัญใจสื่อมวลชนรู้สึก
อ่ะ
ค่ะ
ยังไงบ้างอ่ะ
ก็ดีใจที่ พี่ๆสื่อนะคะพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยที่เอ็นดูหนูเพราะว่าหนูก็เป็นคนที่แบบ ผ่านมาเยอะเหมือนกันแล้วหนูก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะขอบคุณแม่ๆขอบคุณพี่ๆสื่อขอบคุณรางวัลขวัญใจสื่อมวลชน
เออโอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณอามชุติมาอ่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ๆขอน้องไปเก็บก่อน
insert แป๊บนึงแม่
ได้ค่ะ
โอเค insert insert
อามสวยๆยืนสวยๆชุติมา
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อามชุติมาเท่านั้น
พี่ยังไม่ได้กินกาแฟนะได้มงแล้ว
มหาชน
ชุติมามหาชนนะคะ
เราคุยกัน
หนูต้องไปสืบเบื้องหลังกันได้รางวัลนี้หนูมานะลูก
ได้ค่ะ
ว่ามันเหนื่อยแค่ไหน
ว่ามันเหนื่อยแค่ไหน
เดี๋ยวถ้าหนูมีข่าวอะไรเดี๋ยวจะมาบอกก่อนเลยค่ะ
เออ
พรุ่งนี้เจอแน่
ซื้อชาเขียวรอไว้เลย
50 แก้วเลยนะตั้งไว้หน้ารองานปาร์ตี้
ได้เลยค่ะ
ฉันเหมือนตัวร้ายอีกแล้วอะ
ไม่มีใครว่า
อามกล้องนี้หน่อยลูกมา
ไม่มีใครว่า
รักทุกคนนะคะ
แม่แล้วเอา